จากเมืองโฮจิมินห์เราใช้เวลาในการเดินทางกันกว่า 7 ชั่วโมงด้วยระยะทาง 350 กิโลเมตรสู่เมืองบวนหมาทวดจังหวัดดักลักครับ
ตอนนี้กำลัง
และในเช้าวันนี้เนี่ยครับวันแรกของผมกับเมืองเมืองนี้ เมืองที่ข้อมูลในการท่องเที่ยวสำหรับคนไทยนั้นน้อยซะเหลือเกินครับ มาแล้วมาถึงแล้วนะครับ วันนี้เราออกสำรวจทำความรู้จักกับเมืองแห่งนี้กันครับ เมืองบวนหมาทวดครับ เมืองบวนหมาทวดหรือจะเรียกภาษาไทยและภาษาลาวเรียกว่าบ้านแม่ทวด ซึ่งความหมายก็ตรงตามนี้เลยครับ
บ้านแม่ทด
เมืองแห่งนี้นะครับต้องถือว่าเป็นเมืองหลักของจังหวัดดักลัก ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ราบสูงตอนกลางของประเทศเวียดนาม ถือว่าเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคพื้นที่ราบสูงครับ และด้วยความสูงจากระดับน้ำทะเล 536 เมตร ซึ่งเป็นระดับความสูงที่เหมาะกับการปลูกกาแฟ ที่นี่จึงเป็นจุดศูนย์กลางของกาแฟในประเทศเวียดนาม และมีชื่อเสียงในฐานะเมืองของกาแฟในระดับภูมิภาค นอกจากเรื่องของกาแฟแล้วนะครับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ในเมืองแห่งนี้เนี่ยมีความน่าสนใจไม่แพ้กันครับ ส่วนจะน่าสนใจขนาดไหนวันนี้เราออกไปสำรวจกันครับ กับสถานที่แรก พิพิธภัณฑ์เมืองดักลักครับ
เช้าวันแรกของผมที่เมืองดักลักนะ เมื่อเช้าเราได้นอนที่โรงแรมไปประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงก็ถือว่าได้เติมพลังไปในระดับหนึ่งนะ เริ่มต้นกับจุดหมายปลายทางแรกของผมฮะ ตอนนี้เราอยู่กันภายในพิพิธภัณฑ์ดักร้าง จากตัวโรงแรมมาไม่ไกลครับ เพราะตัวพิพิธภัณฑ์เองเนี่ยก็ตั้งอยู่ เทียบแล้วก็น่าจะแถบแบบกลางๆเมืองเลยนะฮะ ปั่นรถมาเนี่ยผมประมาณสัก 300-400 เมตรเอง ตอนนี้ผมอยู่แล้ว เดี๋ยว หาทางเข้าก่อน เท่าที่สังเกตนะครับ ว่าตอนนี้ด้านหน้ามันเป็นบันไดขึ้นน่ะ ผมก็เลยว่าไม่แน่ใจว่าสำหรับผมเองการที่จะขึ้นไปข้างบนมันจะได้หรือเปล่านะ เดี๋ยว เราหาก่อนว่าเข้าทางไหนได้บ้าง ข้างล่างเป็นร้านกาแฟนะครับ ที่นี่ถือว่าเป็นเมืองหลวงกาแฟเมืองของเวียดนามเลยนะฮะ เดินไปทางไหนเนี่ยปั่นไปทางไหนร้านกาแฟเยอะมาก ด้วยความที่พื้นที่เองมันเป็นพื้นที่ราบสูงนะครับ ก็คือเป็นพื้นที่สูงนั้นที่เนี่ยถือเป็นเมืองที่ปลูกกาแฟ ถือว่าน่าจะอันดับต้นๆของประเทศเวียดนามเลย เดี๋ยวหาทางขึ้นก่อนไป Excuse me excuse me โทษนะครับ ทำไมไม่มีใครสนใจเลยอ่ะ จะถามว่าเราจะขึ้นกาแฟได้หรือเปล่า ทำไม คนที่นี่เห็นนักท่องเที่ยว เห็นคนพิการเป็นอากาศมาก เมื่อเช้าที่โรงแรมก็ที่หนึ่งแล้ว ผมจะถามข้อมูลในการที่จะเข้าเนี่ย มันก็ไม่มีใครตอบ เหมือนกับไม่มีตัวตนเลยนะ ไม่มีใครสนใจเลย I can go to inside where ตรงนู้นเหรอ อ๋อ โอเค เจ้าที่ร้านกาแฟน้องผู้หญิงตัวเล็กๆน่ารักน่ารักออกมาบอกว่าให้ไปด้านนู้น แปลถูกหรือเปล่าแต่ชี้ไปทางนู้นเดี๋ยวไปดูดีกว่าไปI can go to inside. โอเค no problem no problem no problem I can go. ด้านหน้ามี เป็นเหล็กกั้นนิดนึงฮะ แต่ไม่ต้องข้ามตัวเหล็กกั้นแล้วเดี๋ยวเข้าไปนี่ ถึงแล้วตัวพี่ โอ้เขาเลื่อนได้
โอ้เขาเลื่อนได้
โอเค โอเค ขอบคุณครับ ไปเราเข้าไปครับ ตอนนี้กำลังจะเดินทางเข้าสู่ตัวพิพิธภัณฑ์นะฮะ ปั๊บ เบื้องต้นนะฮะภายนอกตัวอาคารผมว่าก็เป็นรูปแบบสถาปัตยกรรมที่มีความน่าสนใจนะฮะ ผมว่าโครงสร้าง ผมว่าการออกแบบเองเนี่ยน่าจะ ออกแบบอิงกับลักษณะบ้านเรือนของคนท้องถิ่นในที่นี่ เพราะว่าพื้นที่นี้เองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะเป็นกลุ่มคนชนเผ่า ดังนั้นเนี่ยสังเกตจากตัวเรือนอาคารฮะ ก็ผมว่าน่าจะเป็นสไตล์บ้านเก่าๆ เป็นบ้านโบราณบ้านของผู้คนท้องถิ่นที่นี่นะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าไป ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้เลี้ยวไปเลย ได้ป่าวะ ได้ดิไปเนี่ย ไป ใช่ ใช่ไหมอ่ะ มันไม่ใช่ทางหน้ามันเข้าไปก่อน Excuse me I want go to inside. Where is museum?
Sorry?
I want go to inside museum.
Okay, so you can go this way.
อ๋อโอเค
Now follow me.
โอเค ขอบคุณครับ มีพี่เจ้าที่ อ๋อ บ๊ายบายขอบคุณ ขอบคุณครับ
Oh, you're from Thailand.
โอเค yeah from Thailand
Yeah.
yeah ขอบคุณครับ
Okay, so you go on the park number one.
อ๋อ
So you buy a ticket and then you from number one you come to number two.
โอเค
Okay.
ขอบคุณครับ
You're welcome.
I want buy ticket.
Where you from?
I'm Thailand.
Thailand.
Yes. Two.
Ah, okay. <laughs> City.
โอเค ขอบคุณครับ เรียบร้อยแล้ว ค่าตั๋ว 30,000 ดอง 30,000 ก็ประมาณสัก 45 บาท Two floor.
7,000. We yours.
ขอบคุณครับ
One years old.
I show support by government Thailand support.
Oh,
อ่าฮะอ่าฮะ
<laughs> thank you.
Yeah.
Have fun.
โอเค ไป เริ่มต้นกันเลย เราไปดูด้านนู้นกัน Where?
In Hà Giang.
In Dak Lak?
No, Vietnam.
อ๋อ not Dak Lak.
Yes.
อ๋อ อ๋อ I think Dak Lak. สวยมากๆ ต้องบอกว่าสวยแบบสะพรึงสวยแบบตะลึงเลยนะกับภาพถ่ายที่อยู่ภายในพิพิธภัณฑ์ณจุดนี้นะครับผมว่ามันน่าอาจจะเป็น exhibition เล็กๆที่แสดงถึงภาพถ่ายของกลุ่มชาวเผ่าชนต่างๆที่อยู่ภายในเวียดนามนะต้องบอกว่าภาพบรรยากาศ location สถานที่รวมกับผู้คนเนี่ยสำหรับผมนะถือว่าเป็นโลกใหม่สำหรับผมเลยในประเทศเวียดนาม มันสวยจริงอ่ะและเนี่ยถึงผมว่าน่าจะเป็นแรงบันดาลใจผมได้เลยนะฮะว่าเวียดนามต้องเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ผมต้องมาเก็บให้ได้กับทุกสถานที่ที่อยู่ในรูปเหล่านี้เมื่อกี้ถามเจ้าหน้าที่ฮะว่า ภาพเหล่านี้เป็นภาพภายในเมืองดักลักหรือเปล่าเพราะว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมอยากจะไปแต่เขาบอกไม่ใช่เป็นภาพสถานที่ต่างๆที่อยู่ภายในเวียดนามนี่แหละฮะแต่ก็ไม่ได้แกะไม่ได้บอกนะครับว่าจังหวัดไหนแต่ผมคาดว่าน่าจะเป็นโซนซาปาโซนเลาไก่โซนนู้นนะสวยจริงๆอ่ะ ผมว่า มันหลุดไปจากภาพความทรงจำของคำว่าเวียดนามสำหรับนักท่องเที่ยวไทยอย่างผมเลยนะภาพเหล่านี้มันไม่มีในหัวเลยอ่ะ สุดยอดสวยสวยจริงๆเวียดนาม ต้องไปเดี๋ยวต้องมาเก็บให้ได้
ต้องยอมรับกันเลยนะครับว่าเวียดนามนั้นสวยจริงๆครับกับภาพของสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในเวียดนามเห็นภาพแบบนี้แล้วนะครับแผนการเดินทางครั้งใหม่ของผมกับเวียดนามคงไม่พลาดแน่ๆกับสถานที่เหล่านี้ครับ โซนนี้ครับเป็นอีกหนึ่งโซนนิทรรศการนะครับ ผมชอบวิธีการจัดวางการจัดแสดงนะฮะ เป็น ภาพงานขาวดำผมว่าน่าจะเป็นภาพโบราณของ กลุ่มคนชนเผ่าต่างๆที่อยู่ภายในเวียดนาม เป็นภาพที่มีความน่าสนใจนะครับที่สำคัญคือเรื่องของการจัดแสดงครับอยู่ในบริเวณห้องมืดๆมีแสงสลัวๆนะฮะแล้วก็ภาพเนี่ยถูกแขวนลอยเอาไว้เนี่ย ผมว่ามันทำให้ภาพธรรมดาธรรมดาเนี่ยบวกกับแสงบวกกับบรรยากาศทั้งหมดแล้วมันดูลงตัวมีความน่าสนใจมากๆเลย จริงๆนะผมว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรแค่ภาพนิ่งเองอะภาพขาวดำแต่ผมว่ามันน่าสนใจ ด้านล่างภาพอะครับก็จะมีการบอกเล่าเรื่องราวต่างๆแต่น่าเสียดายว่า เป็นภาษาเวียดนามนะฮะ จากบริเวณส่วนจัดแสดงชั้นที่1เนี่ยนะครับเราสู่ด้านบนครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับใช้จัดแสดงสัตว์สตาฟต่างๆซึ่งเป็นสัตว์พื้นถิ่นของที่นี่ รวมถึงจัดแสดงข้าวของเครื่องใช้ในยุคก่อนของคนพื้นเมืองครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับเสื้อผ้าเครื่องจักสานและอุปกรณ์ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการดำรงชีวิตซึ่งถูกจัดวางไว้อย่างน่าสนใจเชียวครับ
ยายว่านะยายเคย ยายรู้สึกว่าคือเราอ่านหนังสือเขาไม่ออกว่าอะไรใช่ไหม แต่ยายสงสัยว่าเนี่ยต้องใช่ คือไม้เนี่ย ที่เขาทิ่มเนี่ยเหมือนทำเป็นหลุมอะ แบบหยอดข้าวอะ แต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะเดาเอา เหมือนเขาใช้ไม้แทงแล้วคนข้างหลังก็หยอดเนี่ย เห็นมีรูปมีภาพที่เหมือนหยอดอะใช่ไหมเนี่ย ว่าแบบหยอดข้าวหรือหยอดข้าวโพดทำไร่อะไรของเขาเนี่ย น่าจะใช่เดาเอา เนี่ยคือไม้สองอันเนี่ย มันจะแบบ ทิ่มให้เป็นรูๆแล้วคนก็จะหยอดตาม เนี่ยดูภาพจากที่เขาก้มอ่ะเหมือนหยอด นะ ไม่รู้เดาเอาว่าต้องใช่ อันนั้นเป็นฉมวกแหลมๆเอาไว้สำหรับแทงปลาใช่นั่นตะขอ แล้วมีตะข้องนะสำหรับใส่ แล้วดูภาพนี้เห็นไหม อันนี้เป็นเหมือน ร่อนหาหอยหาปลาอะไรเนี่ยแล้วก็ใส่เนี่ย เพราะเราอ่านหนังสือภาษาอังกฤษใหญ่ไม่รู้เดาเอาเดาเอาว่าต้องใช่ นี่เรือขุด ลิงโปงมีกระบงตะกร้าแบบหาปลาแบบคนโบราณนะเห็นไหม เป็นไซเหมือนอย่างบ้านเราอ่ะ ที่มีเป็นไซดักปลา แล้วดูเด็ก ใช่แน่เดาไม่ผิด วิถี คนโบราณมันก็เหมือนกันนะพูดถึง เขาทอผ้า เขาเรียกอะไรผ้าฝ้ายอะไรเงี้ย แต่เขายังนิยมอยู่เนี่ยอ๋อนี่ค่ะ เป็นแบบนี้แต่ผ้าพวกนี้ที่จริงแล้วใส่สบายนะ เนี่ยผ้าฝ้าย ยายเรียกถูกอะแน่ๆผ้าฝ้ายนะ แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่ว่าถูกแล้วนะราคา เออ ตี มงมงมงเท่งมง นะ เฮ้ยเขาใช้มือตีอ่ะ นะ เขาไม่ต้องใช้ไม้เลย เขาตีเป็นเพลงได้นะเออ อย่างบ้านเราก็มงเท่งมงเงามงเท่งมง
สำหรับพิพิธภัณฑ์เมืองดักลักนะครับต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มาถึงดักลักแล้วไม่อยากให้พลาดครับด้วยการจัดการแสดงสิ่งของเรื่องราวต่างๆภายในนั้นมีความน่าสนใจ รวมถึงความสะดวกสบายในการเข้าถึงครับสำหรับผู้ที่มีข้อจำกัดอย่างผมนั้นถือว่าเข้าถึงได้โดยสะดวกมีลิฟต์ให้บริการภายในเป็นพื้นที่ราบสามารถปั่นรถชมได้อย่างสบายครับกับค่าบริการเข้าชมเพียง 30,000 ดองหรือประมาณ 45 บาทถือว่าคุ้มมากๆครับ